สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านที่มารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเส้นเดียวกันจ้า มาพบกับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวจ้ามื้อนี้วันที่หนึ่งวันศุกร์จ้าเดือนสิบเอ็ดเนาะจ้าเดือนพฤศจิกายนจะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจ้า สำหรับวันที่หนึ่งมื้อนี้โอ้โหทรงเงียบเนาะรัฐบาลไทยเนาะจ้ารัฐบาลไทยแอดจอยลงให้สองสูตรจะสูตรแรกรัฐบาลไทยนี่ลงให้ไปตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดจะถ้ามักถ้าชอบถ้าสนใจสามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะ อ่ะเผื่อมีตัวมักตัวชอบตัวที่ตรงใจกันกะ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะจะจังค่อยตามเนาะส่วนอีกสูตรนี่คือสายด่วนหกคูเด่นลงให้มื้อนี้ตอนเช้าๆจากก่อนแนวทางฮานอยก่อนแนวทางหวยลาวพัฒนาจ้ะ เพราะว่ารัฐบาลไทยของเราออกผลก่อนเนาะส่วนสายหุ้นก็คือลงให้ตั้งแต่ สี่ทุ่มห้าทุ่มวันที่สามสิบเอ็ดจ้ะถ้ามักถ้าชอบสามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะจ้ะเพราะว่าแนวทางของแอดจอยแต่ละแนวทางนี่คือมีวันที่บ่งบอกเรียบร้อยจ้ะถ้ามักถ้าชอบย้อนหลังดูได้เลย อ่าสำหรับผลฮานอย สูตรเม็ดเดียวของวันที่สามสิบเอ็ดจะให้ไปที่เด่นแปดวิ่งลูดจ้า สำหรับผลจะน้อยรอบเฉพาะกิจ ขอไปไว้นิดหนึ่งเนาะไอ้จอยลงลายแนวทางเนาะจ้ะ ห้าหกหกล่างเจ็ดสามผ่านไป รอบพิเศษจะแปดศูนย์สองล่างเจ็ดสองผ่านไปเด่นแปดวิ่งรูดแปดของเฮามาลักลอยจากรอบพิเศษสำหรับรอบปกติผลคือแปดหกห้าล่างห้าหกจะผ่านไปแปดก็คือลักลอยรอบปกติ สำหรับรอบ วี พี บนกับพลาดไปจะผลคือสองสี่เก้าสองตัวหลัง วี พี สามแปดขวัญเอ้ยขวัญมารุ่นจนน้อยรอบ จนสุดท้ายเลยเนาะ โอ้โห อ่ะ สามแปด วี พี เข่าแปดสามจะเด่นแปดวิ่งรูดแปดมา อ่ะสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวของเฮาเข่ารอบสุดท้ายจะ วี ไอ พี จะเน้นผิดตัวอีกต่างหากสำหรับตัวเด่นก็ขอโทษขออภัยหลายๆจ้า สำหรับแนวทางฮานอยของเฮามัดรวมเมื่อวานนี่ถือว่าปัง แนวทางของเฮาเด้งจากเมื่อวานอ่ะขอโชว์ผลงานสักนิดหนึ่งเนาะวันที่สามสิบเอ็ดโอ้โหแอดจอยให้หากับแปดวิ่งลูดจะสำหรับมัดรวมเอาแปดมาลูดมัดเม็ดเดียวเนาะได้แปดสาม สำหรับมัดรวมนี่คือห้าหกมาเน้นๆเลย รอบปกติเนาะจ้ะ บนล่างหาหกหกหาบนล่างจะสำหรับรอบปกติจะสามตัวแตกอีกต่างหากจ้าโอ้โหเน้นๆเลย คู่เด่นนอนมาเลยจ้ะห้าแปด หก สำหรับสามตัวบนรอบปกติโอ้โหฮะสำหรับสามตัวบนฮานอยมัดรวมของเฮาเมื่อวานมีพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดหยิบจับ นำไปเป็นแนวทางกับคอมเมนต์บอกแอดจอยได้เนาะแอดจอยจะได้มีกำลังใจว่างแนวทางจ้า สำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจากกับฮานอย เม็ดเดียวของเฮาจ้า สำหรับฮานอยเม็ดเดียววันนี้ให้ไปที่เด่นห้าวิ่งลูดจ้า โอ้เมื่อวานนี้ รุ่นแนวทางฮานอยยังอย่างมั่นเลยรอบปกติเด้งบนล่างห้าหกหกห้าสามตัวบนแตกอีกต่างหาก อือหือปัง สำหรับเด่น หาวิ่งรูดหาไซวิ่งไซรูดห้าน้อยสูตรเม็ดเดียวของเฮาเนาะถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปรูดได้จากแอจอยจับให้เป็นแนวทางแค่แปดคู่เท่านั้นจ้าห้าหกจ้า ห้าเจ็ด ห้าแปด เม็ดเดียวเมื่อวานเท้าหามาวิ่งมารูดนี่คือสิได้บนล่างเลยเนาะหาหกหาหาหกหาหกเนาะจ้ะ หาเก้าอ่ะเอาแปดมารูดก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะมารอบสุดท้าย ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม สำหรับตัวเน้นจ้า เม็ดเดียววันนี้ขอเน้นไปที่ห้าสามกับ ห้าเก้าห้าแปดห้าเจ็ด ห้าน้อยเม็ดเดียวนี่คือแอดจอยไห่สี่น้อยน้อยเด้อจะเด้อเฉพาะกิจถึง Vip จ้าหรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี มักอยู่ในสามรอบรอบปกติอันนี้ก็ฝากไปพิจารณาอีกที่หนึ่งละค่ะนอกจากเผื่อมีตัวหมักตัวชอบคอยตามจะรับชมไว้เป็นแนวทางจะแนวทางมีเข่ามีรู้จะผิดพลาดประการใดกะ ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้ามื้อนี้คอยมาปังปังคอยมาเด้งเด้งละกันจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้ามื้อนี้วันที่หนึ่งรุ่นลายแนวทางจ้ารุ่นแนวทางใดก็ขอให้โชคๆมันๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า